โอเคนะทุกคนที่มาแบบนี้ก็เพราะว่าแบบ ได้ทุกคนได้ติดตามช่องเพื่อนที่ชื่อว่ามิกกี้เมาส์มิกกี้แม้เนี่ยเขาจะมีกระบี่ทอมแล้วนะเนี่ย กระบี่ทอม เห็นว่ามันเก่งดีก็อยากลองดูบ้าง ซื้อมาเลย แล้วเราจะลอง ใช้กระบี่ทอมดูนะ มาดูที่ตรงนี้ คิดว่ากระบี่ทอมน่ะใช้คู่กับไอ้น่ะ ชาร์จการพลังการโจมตีมีไหม เอาดูก่อน ชาร์จพลังการโจมตี มีไหมมีไหม ดูเหมือนว่าจะไม่มีนะ อันไหนอ่ะคือใช้พลังการโจมตี นี้ชนะการโจมตี อ๋อนี่ไง ชาร์จพลัง การโจมตีโอ้โห
พี่ดีม
เรายังไม่มีเลยเราลองไปรับดูตรงนี้เหรอ นี้สำหรับหนูเรามาสำหรับแมว นี้ อยากได้นะ โอ้ย ลองดู จะได้ไหม ไหน มาดูหน่อยสิไหนนะ ไม่เอาไม่แสดงเวทมนต์ อันนี้อันใหม่ดูซิอะไรอ่ะ เตือนลดความเร็ว ความเร็วเคลื่อนที่ของหนูลดลง 5% โอเคเรามาลองต่อเลย อยากได้ชาร์จพลังการโจมตี เถอะนะ ไม่ได้เลยขอหน่อยนิดหนึ่งก็ไม่ได้แค่อันเดียวก็พอ
พี่ดีมเศร้าไปเหรอ
อะไร
ชอบไปเหรอ
อือฮึ อะไรเนี่ย
ไหนขอดูหน่อย
เฮ้ยมีรอบโจมตีกับสังเกตการณ์
คุณพี่
รอบโจมตีนี่เพิ่มค่าความเคลื่อนที่ 3% ไม่ใช่สิ เท่าไหร่นะ 8% เออ
จะ
ได้รับตำแหน่งหนูหุ่นยนต์2ตัว
มีเขา แ
ทำการแผนที่เล็กอ๋อ
ล แซ่แซ่
ผมชอบท่า ดูสิ อ่ะ จะสุ่มเป็นครั้งสุดท้าย
แซ่
เงียบ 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 โอ้โห อันนี้อะไรอ่ะ ลดความเร็วการช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมของหนูลดลง 6% อ๋อ นี่ไง ที่เขาใช้กันนะ ว่าอยู่ทำไมช่วยช้าๆ เนี่ย แมวเป็นของเหลว ก็แมวเป็นของเหลว โอ้โห อะไรเนี่ย แมวเป็นของเหลว2ตัวเลย
หมายเลขสีเขียว
อยากได้ใช้พลังการโจมตีนิดหนึ่งก็ไม่ได้ โอ้โห อะไรวะ
หมายเลขสีกับสี อะไร
พอกันที ไม่สุ่มและ อะไรเนี่ย
หมายเลขสีม่วง
ในบัตรความรู้มาใหม่เต็มเลย
สีม่วงสีชมพู สีแดง
เราลองมาดูมีอันไหนพออัปเกรดได้บ้าง
สี
อันนี้อัปเกรดได้
ใช่ เดี๋ยวได้นะ เสื้อ
นี่คือเลเวล2 โล นี่คืออะไร ลดเวลาพักใช้การ
โอเค
สะกดรอยลด กดรอยลง
ละ และ เชีย
คืออะไรสะกดรอย ไม่เข้าใจ
ไฟ สีส้ม
อันนี้ก็คือแบบใหม่ๆ
โท
ใหม่ๆเดี๋ยวเราไม่ใช่
พี่จิม
โอ้โห สุ่ม ไม่ใช่สิ ไอเนี่ยรับมาตั้งเยอะทำไมอัปเกรดได้แค่อันเดียวเองอะไม่คุ้มเลยอะ โอ้โห พวกนี้ก็มีแต่แบบ โอ้
อีแบบอีแบบอีแบบ
ทุกครั้งที่
แบบ อีแบบ อีแบบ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 
สั่นลง 3 วิอ๋อ โอเค เดี๋ยวใส่ skin ให้ไม่ใส่ไอ้นี้ก่อนอ่ะแล้วทำไมเป็นหนูเป็นแมวไม่ใช่เหรอ
สุดยอดสุดยอด
เราจะมาใส่ skill ให้แมวก่อน ใส่บัตรใส่บัตร
ว้าว สวย
โจมตีจนมึนใส่มาก่อน
สวยสวย
โอ้โห ใส่ได้แค่อันเดียวเอง ไม่เป็นไร
เราต้องวาดตามให้ได้
แค่เราไปลองแชร์กันเถอะ เราได้อะไรมาใหม่เนี่ย ได้กรอบรูปใหม่มาตอนไหนเนี่ย เอ๊ะไม่เอาไม่เอา โอเค ไปกันเลย เดี๋ยวที่สะสมกว่าจะเล่นได้ โอเคเรามาที่สะสมก่อนนะ
พี่ทำไมถึงเข้า
โอเคมา ครับผม เหรียญเงินเนี่ยแทบจะเป็นขยะแล้วนะเนี่ย มีเยอะมาก
พี่ดีม
อะไร
มาไดโนเสาร์ให้หน่อย
โอเค เราไปเล่นเป็นแมวกันเถอะ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง โหดไหมใช้ได้ไหม อยากเจอหนูกินเก่งว่ะ เราก็น่าจะไม่มี skin นะนั่นไง นี่มีแบบเปลี่ยนอยู่ แค่พวกแกตายนี่หมัง อย่ามาหมัง <laughs> เพิ่งเล่นใหม่ไม่เล่นไม่ค่อยเป็นอะ เนาะเนาะเล่นไม่ค่อยเป็นเนาะเนาะ บอกเลยถ้าไม้ตายของฉันก็คือการค้างนั่นเอง หรือไม่ก็การเชื่อมต่อใหม่ <laughs> คำนี้เจอบ่อยมากมันตามหลอกหลอน งะฮะฉันยื่นเท้ามันจะพร้อมจะเตะพวกแกแล้ว พวกแกไม่รอดแน่ พวกนายจะได้ไปชมที่อวกาศ เข้าใจป่ะ ดูสิ แต่งตัวอะไรของพวกนายก็ไม่รู้ไร้สาระ โอเค มา รู้สึกตัวอีกทีก็9 นาทีแล้วอะ โอเค มา เร็วๆอยากจะเล่นแล้ว เราไปที่ หลังคาเรือแล้วกัน นี่มีน้องครับอยู่ บอกเลยเราเห็นทุกอย่างตรงนี้ เฮ้ยใครบ้างอาจจะเกี่ยวกับเค้กฮะ นี่ลบออกไป พี่ใหญ่มาแล้ว น่ะถึงกับต้องเกรงใจ หลีกทางให้
พี่บีม
อะไร แล้วเก็บน้ำยาโอ้โหค้างอีกแล้ว
หมายเลขบีม10ดักไม่ได้ทอ
เป็นแมวกับหนูได้ไงถ้าเล่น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 ค้างอย่างนี้ โอ้ย แมวไม่สามารถจับหนูได้ด้วยการค้าง อะไรเนี่ย พีซพีซ นั่นไง ไงวะ โอ้โห นี่ขนาดเป็นกระบี่ทองยังมาน่าอายอย่างนี้อีกเหรอโอ้โห แย่ที่สุด ไม่อยากเจอเหตุการณ์แบบนี้ต่อไปแล้วมันช่างเลวร้ายจริงๆ
ให้เขาก่อน เดี๋ยวเขาถึงจะนะ ว้าว
โยนไปไหนวะนะ จุ๊บ อาฮ่าฮ่าเอา ฟัน โอ้ยา yes มาดิฉันจับเก๋ได้แล้ว
กันบ้านนาสีดีค่ะ
เดี๋ยวกับดักกับดัก
กันบ้านนาสีดีค่ะมานี่เอา
ฉันเจอของดี แมวจ๋าหนูผิดไปแล้วฉันก็ไม่สามารถปล่อยแกได้นะ แกโดนมัดจรวดแล้วว่าทำไงดี ปัดออกไป ทำไมไม่แกะไม่ออก ฮะ ตบเลย อะไรวะ ปรับได้ โคตรโง่เลยว่ะติดกับดัก <laughs> ติดกับดักแล้วไม่ยอมกดออกเฉยอะไรวะ เพื่อนกิจจะตายกันหมดแล้วเนี่ยแถวนี้ของเยอะจังเลยอะ เฮ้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  เฮ้ยตรงนี้กับดักเยอะเลยนะเนี่ยอ๋อ ถ้าจะเอามาอีกเอามาเยอะๆเลย
พอเธอถึงเธอถึงเธอ
ฉันไม่ได้จะวางใจนี่โอเค ฉันพุ่งมาไหนเนี่ย
พี่เบียม
ตีเลย
เป็นบ้านสีได้ พี่เดียม พี่
เออ มาดิ มาดิมาดิ คิดว่าจะโหดกว่านี้โอ้โคตรกากเลยว่ะ กากเกินไม่ชอบคนกาก
เข้ามา เข้ามาสิ
มาดิมาดิ โอ้โห กากเกิน ไม่มัดดีกว่ามัดแม่ไหม สวัสดีพวกหนูโง่งี่เง่าทั้งหลาย ฉันจะไม่ปล่อยแกไปแน่ เพราะว่าพวกแกนี่มันกากเกินไม่ผ่านไม่ผ่าน กัน <laughs> ยังชอบท่าตอนจบเลยว่ะ วิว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  โอ้โห ไม่ได้ชนะอย่างง่ายดายหรอกหนูมันกากเองจะลองเล่นอีกตาดูผิดหวังว่ะหนูกากเกิน คืออย่างน้อยแบบนึงก็ต้องมีแบบใช้ skill โยนของช่วยกันใช่ไหมแล้วก็ต้องแบบติดกับดักแล้วก็ต้องออกเป็น บางทีก็ต้องร่วมมือแบบนี้แหละมันแบบท้าทายดีอะ เคมาแล้ว ดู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 อุ้ยมีคนไทยด้วย ว่าไงพวกแกเตรียมตัวตายได้เลย เพราะว่าฉันคือกระบี่ทอม เขาเป็นนักสืบว่ะ ก็มาดิครับ
พี่ดีม มีคนทำของพี่แบบนี้ ไปเลย
ก็มาลีครับ ก็มาลีครับ
ก็มาสีแขนก็มาสีค่ะมาสีคอโอ๊ย ดีได้ดีได้ดีได้
เฮ้ย สกอยเมนเมนมาแล้ว เร็วๆจะไปที่ไหนดีนะ
Welcome to Tom and Jerry.
บ้าวบ้านคลาสสิกเหรอ ไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย
A robot mouse is on site.
เอ้ย ตัวนี้ แก ไปแล้ว เดี๋ยวไปห้องครัวดีกว่า ห้องครัวมี คัพเค้ก เอ๊ะ เฮ้ย มีคนเก็บ แกนะแก แกเก็บคัพเค้กมาใช่ไหม ไหน หุ่นตัวไหนมันเก็บ ก็นั่นไง อยู่บนนั้น
Come chase me if you dare.
นั่นไง อีหนู แล้วมันปิดประตูอีก อ๋อ ฉันไม่ยอมแน่ ทำไม ปล่อยแกไปเนี่ย เฮ้ย
Come chase me if you dare.
ค่ะ
เลยค่ะ
ฉันเตรียม
A mouse is on site.
ดักแกไว้เลย มาแม่มาแม่
น่าใจ
The mice have picked up some cheese.
รู้สึกว่าน่าจะไม่มานะ
นี่แล้ว โอ้ย พี่เดียม เราไม่
เลย
ได้เป็นคนเอามันยัดไปเข้าในนั้นนะ มันเข้าไปเอง
The mice have picked up some cheese.
โอ้โห แก๊งนี้ก็ดูเหมือนจะเก่งนะ
They've pushed through a wedge of cheese.
เลกุด เลกุดและเลกุด
พี่เดียมแต่แม่เป็นคนเอาหมันเข้าไปในนั้นเข้าไปจริงๆ นี่อยากที่คือ หิน เออนั้นนั้น
They've pushed through three wedges of cheese.
พี่เจมเล่นสนุกสนุกไปเลยนะ พี่ยิ้มเล่นไปเลย
Cheese.
สบายจะได้สนุกสนุก
อืม
The mice
โอ้โห
The mice have picked up some cheese.
พี่ดีสนุก โอ้โห กู ไม่ใช่ก็เดี๋ยวนะตื่น ดาน
They've pushed through three wedges of cheese.
ง่าจับได้แล้วมา
They've pushed through four wedges of cheese. A mouse has been
เอ ย เจ็บ เอ๋ มาดิ ทอฟฟี่ มาดิ แกเอาเหรอ ฮะ กันแวะ
A mouse has been rescued.
โอ้ย ทอฟฟี่มันไปแล้ว อ๋อ
พี่ดีมก็ ให้เดี๋ยวไว้
The mice have picked up some cheese.
ฉันกดแล้วนะ
The mice have picked up some cheese.
ทอฟฟี่ โอ้โห ค้างอีกแล้วว่ะ
อะไร
เดี๋ยว อะไรวะเนี่ย โอ้
ไอครีม
เดี๋ยว ค้างอีกแล้ว ไม่ชอบเลย
Picked up some cheese.
พี่ดีมขอเล่นหน่อย
ค้างอ่ะ โอ้โห รู้สึกตัวอีกทีคือแบบ มาไกลแล้วอ่ะ กินยาซ่อนกายหน่อย มา เอ้ย
There's a crack in the wall. Stop the mice from escaping.
ไม่นะ วางทิ้งไป โยนสิไม่ใช่วาง อันที่มันพังกำแพงได้ฉันจะต้องรีบโยนไม่ให้มันพัง กัน ไอ้บนนี้มีเศษแก้วไม่ให้โยน
พี่ดีม ใครทำน้องกันที่แตก แม่หนูไม่ใช่ พี่ดีมสกายที่หาย พี่สกายที่หาย
อืม
เชือที่หาย
อืม
แม่นี่ นี่ ก่อนที่พี่
โอ้ย
พี่ก่อนที่มีน้ำ
โอ้ยอะไรเนี่ย กินยาซ่อนกายแม่งเลย มาดิ คุณลุง คุณลุงเหรอ คุณลุงเหรอ คุณลุงแล้วคิดว่าซ่าเหรอ เอาที่เดิม อะไรเงียกสืบ แกจะช่วยอะไรได้
A mouse has been
คุณลุงไปแล้ว ฮ่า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 เอ้ย อะไรเนี่ย แก
พี่ดีมน้ำมันหายอ่ะ
เออ เอ๋ฟัน เออ อีแม่บ้าน โอ้ วางกับดักแม่งเลย
พี่ดีมพี่ดีมทำไมพี่ดีมช่วยแล้วมันแตก
เตรียม จึ๊บ นี่ โอเค ตรงนี้แหละ
A mouse has been rescued.
นี่ เอออ๋อ ไม่ อย่าเข้า ไม่ เอ๊ะโอ้โห หนูน้องนะ ไม่ยอมแน่ โอเค คลิปนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกัน เดี๋ยวมันจะยาวไปกว่านี้ โอเค คลิปนี้ต้องขอไว้เพียงเท่านี้ละกันนะ บ๊ายบาย